เราก็ต้องใส่นมใส่อะไรแต่ว่าเราไม่มีเห็ดมีอะไรนะคะเพื่อนๆเราทำตามที่เรามี รสจัดอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะหม้อก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอนี่ค่ะขาหมูค่ะเพื่อนๆค่ะขาหมูลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ โอ้ หม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ทำต้มยำขาหมูหม้อใหญ่จ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆฝากดูคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ชมคลิปให้จบนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็ต้องใส่นมใส่อะไรแต่ว่าเราไม่มีเห็ดมีอะไรนะคะเพื่อนๆเราทำตามที่เรามีนะคะ นี่ค่ะหม้อก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทำเยอะเลยค่ะหม้อใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผงนัวค่ะก็จะใส่ผงนัวนะคะเพื่อนๆผักชีเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มีผักขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เครื่องปรุงก็จะมีรสดีน้ำกระเทียมดองนิดนึงแล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆใส่ก็ได้ไม่เลยเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะชิมดูก่อนนะเพื่อนๆนะรสชาติว่ายังไงมั่งค่ะ ชิมก่อนนะคะเดือดพอดีเลยเนาะนี่ไงคะเพื่อนๆค่ะ นะคะเข้มข้นมากอันนี้น้ำใสนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำข้นเนาะถ้าเกิดน้ำข้นเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มีเนาะปรุงผงนัวลงไป ใส่มะขามเปียกลงไปนะเพื่อนๆเนาะใส่เกลือค่ะเนาะใส่เกลือนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักขึ้นช่ายนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะโรยลงไปเลยเรียบร้อยแล้วก็มี เนาะปรุงผงนัวลงไป ใส่มะขามเปียกลงไปนะเพื่อนๆเนาะใส่เกลือค่ะเนาะใส่เกลือนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ นี่ค่ะหม้อก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทำเยอะเลยค่ะหม้อใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผงนัวค่ะก็จะใส่ผงนัวนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็มีเมนูต้มยำขาหมูน้ำใสจ้า สวัสดีค่ะ เครื่องก็จะมีมะเขือเทศตามไปนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศเราใส่ตอนแบบ เราจะ ปรุงหม้อเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็มีต้นหอมพริกเผานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะใส่พริกที่เราคั่วพริกแห้งค่ะที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยเนาะก็เลยมาโขลกนิดนึงค่ะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักขึ้นช่ายเพื่อนเนาะ ค่ะโรยลงไปเลย ทำเยอะเลยค่ะหม้อใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผงนัวค่ะก็จะใส่ผงนัวนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆขะนอต้มยำนะคะแล้วก็มะขามเปียกนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะนำเอาค่ะ นี่ค่ะใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะนอนเพื่อนเนาะแล้วก็จะใส่ พริกเผาค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะน้ำพริกเผาเนาะน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาล้างเข้าตู้เย็นดีๆแล้วนะเพื่อนๆเนาะล้างให้ไม่มีมันนะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังเดือดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็มีเมนูต้มยำขาหมูน้ำใสจ้า สวัสดีค่ะเดือดพอดีเลยเนาะนี่ไงคะเพื่อนๆค่ะ นะคะเข้มข้นมากอันนี้น้ำใสนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำข้นเนาะถ้าเกิดน้ำข้นใสก็ได้เนาะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ น้ำพริกเผาพริกขั่วที่เราเสร็จ หม้อกำลังจะเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรา จะ ขาหมูนี้เราต้มสุกคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็มีเมนูต้มยำขาหมูน้ำใสจ้า สวัสดีค่ะ คนเลยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเร่งไฟเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมูนี่เราก็เคี่ยวนะคะเพื่อนๆขะนอต้มยำนะคะแล้วก็มะขามเปียกนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำเอามีนะคะเพื่อนๆเนาะไม่ได้มีเห็ดมีอะไรนะคะ แต่ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เลยเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะชิมดูก่อนนะเพื่อนๆนะรสชาติว่ายังไงมั่งค่ะ ชิมก่อนนะคะค่ะเพราะความ รสจัดเผ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวก็จะเร่งไฟขึ้นนะคะ เร่งไฟขึ้นไปเลยค่ะเนาะ เร่งไฟขึ้นไปเลยเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะชิมดูก่อนนะเพื่อนๆนะรสชาติว่ายังไงมั่งค่ะ ชิมก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเมนูทำกับข้าวมาอีกแล้วนะคะวันนี้จะต้มยำขาหมูน้ำใสจ้าไม่มีน้ำข้นนะคะเพื่อนๆขะนอต้มยำนะคะแล้วก็มะขามเปียกนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำเอามะเขือเทศลงไปเพื่อความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ เปรี้ยวนิดนึง ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะหม้อก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศลงไปเพื่อความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ เปรี้ยวนิดนึง ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้นี่ค่ะขาหมูค่ะเพื่อนๆค่ะขาหมูลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ โอ้ หม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ทำต้มยำขาหมูหม้อใหญ่เดือดพอดีเลยเนาะนี่ไงคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเข้มข้นมากอันนี้น้ำใสนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำข้นเนาะถ้าเกิดน้ำข้นนะคะ นี่ค่ะหม้อก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะใส่ก็ได้เนาะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ น้ำพริกเผาพริกขั่วที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาล้างเข้าตู้เย็นดีๆแล้วเพื่อนๆเนาะล้างให้ไม่มีมันนะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังเดือดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังให้แบบต้มให้เปื่อยก่อนนะคะเราค่อยมาต้มยำค่ะเพื่อนๆเอามันออกก่อนนะคะล้างดีๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ปิดหม้อก่อนนะคะเพื่อนปิดหม้อไว้ก่อนค่ะเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะนอนเพื่อนเนาะแล้วก็จะใส่ พริกเผาค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะน้ำพริกเผาเนาะน้ำแล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักขึ้นช่ายเนาะเพื่อนเนาะ ค่ะโรยลงไปเลยเครื่องก็จะมีมะเขือเทศตามไปนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศเราใส่ตอนแบบ เราจะ ปรุงหม้อเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็มีต้นหอมคนเลยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเร่งไฟเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมูนี่เราก็เคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาล้างเข้าตู้เย็นดีๆแล้วเพื่อนๆเนาะล้างให้ไม่มีมันนะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังเดือดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลัง แล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักขึ้นช่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะโรยลงไปเลยเครื่องก็จะมีมะเขือเทศตามไปนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศเราใส่ตอนแบบ เราจะ ปรุงหม้อเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็มีต้นหอม รสจัดอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ มะเขือเทศลงไปเพื่อความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ เปรี้ยวนิดนึง ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ก็ได้เนาะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ น้ำพริกเผาพริกขั่วที่เราเสร็จมะเขือเทศลงไปเพื่อความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ เปรี้ยวนิดนึง ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ก็ได้เนาะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ น้ำพริกเผาพริกขั่วที่เราเสร็จโอนี่ค่ะขาหมูค่ะเพื่อนๆค่ะขาหมูลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ โอ้ หม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ทำต้มยำขาหมูหม้อใหญ่เรียบร้อยแล้วก็มีเนาะปรุงผงนัวลงไป ใส่มะขามเปียกลงไปนะเพื่อนๆเนาะใส่เกลือค่ะเนาะใส่เกลือนะคะเพื่อนๆเนาะ หม้อกำลังจะเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรา ขาหมูนี้เราต้มสุกมาค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเมนูทำกับข้าวมาอีกแล้วนะคะวันนี้จะต้มยำขาหมูน้ำใสจ้าไม่มีน้ำข้นค่ะ นี่ค่ะใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะนอนเพื่อนเนาะแล้วก็จะใส่ พริกเผาค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะน้ำพริกเผาเนาะน้ำผักชีเพื่อนๆจ้าแล้วก็มีผักขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ